สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ PPK REPORT
เป็นรายการที่จะอัปเดตข้อมูลข่าวสารโรงเรียนป่าคาดพิทยาคมครับ
สวัสดีค่ะ ขวัญค่ะนางสาวกัญญาณัฐกองแก้ว
สวัสดีครับก้าวอดิเทพแก้วมูครับ
ก้าวคะว่าแต่ อี พี นี้เนี่ยได้ข่าวว่าข่าวเยอะมากๆเลยค่ะ
ใช่เลยครับ เพราะเป็นการรวม สอง เดือนเข้าใน อี พี เดียวนั่นเองครับ มีทั้งเดือนกรกฎาคมและก็เดือนสิงหาคมครับ มีอะไรบ้าง งั้นไปชมกันเลยครับ
วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอดุลพรหมวัง ผู้อำนวยการโรงเรียนป่าคาดพิทยาคม ได้เข้าร่วมพิธี ประจำหมู่ยุวกาชาดประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อาคารอาทิตยวงศ์ค่ะ
ลูกเสือเขาไม่จับมือขวา ยื่นซ้ายมาจับมือจับมือ มือขวาไว้ขาลบกัน
เฮ้เฮ้
มือขวาไว้ขาลบกัน ยื่นซ้ายออกมาพละจับมือจับมือ รู้ไหมครับทำไมถึงร้องเพลงนี้
รู้สิคะในวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนป่าคาดพิทยาคม จัดพิธีทบทวนคำปฏิญาณ และสวนสนามลูกเสือ เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ของทุกปี ณ โดมอเนกประสงค์ โดยมีนายวุฒิไกรคำแฝง รองผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นประธานในพิธีค่ะ
ว้าว นึกถึงตอนไปเข้าค่ายลูกเสือเลยนะครับเนี่ย
ทำไมคะก้าว
เพราะมันต้องหมอบกิ้ง แล้วก็สามนิ้วอยู่ตลอดเวลาไงครับ
สามนิ้วแบบไหนอ่ะ
แบบนี้
และวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ได้จัดกิจกรรมตอบปัญหากฎหมายเนื่องในวันระพี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายอดุลพรหมวัง ผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นประธานในพิธี ณ ห้องประชุมพรานบุญค่ะ
มากันที่ข่าวของก้าวกันเลยครับ วันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ ส่งเสริมทักษะการออกกำลังกายด้วยการเต้น เพื่อนักเรียนไทยห่างไกลยาเสพติด ณ หอประชุมอาคารชมพูจิต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายวุฒิไกรคำแฝง รองผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นประธานในพิธีเปิดครับ ขวัญชอบเต้นไหมครับ
ชอบสิคะ
ถ้าชอบก็ต้องไปเข้าโครงการนี้เลยแหละครับ
ได้เลยค่ะก้าววันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิช่วยเหลือทางกฎหมาย และการบังคับคดีจังหวัดบึงกาฬ ร่วมกับกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียนป่าคาดพิทยาคม จัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายที่ประชาชนควรรู้ ให้แก่นักเรียนโรงเรียนป่าคาดพิทยาคม โดยมีนายอาทรพุทธช่อ รองผู้อำนวยการเป็นประธานในพิธี ณ ห้องประชุมอาทิตยวงศ์ค่ะ
ก็ถือเป็นความรู้ที่ทุกคนควรรู้เลยนะครับ มากันที่ข่าวต่อไปกันเลยครับ โอกาสมาถึงแล้วนะครับสำหรับเหล่านักเกมเมอร์ทั้งหลาย ขอเชิญชวนเหล่านักรบขาสั้น
ขายาวใช่ไหม
ทั้งขาสั้นและขายาวเข้าร่วมการแข่งขัน อาร์ โอ วี พี พี เค eSport Side Day สองพันยี่สิบสาม โดยเปิดให้นักเรียนโรงเรียนป่าคาดพิทยาคม เข้าร่วมการแข่งขันเพื่อทดสอบฝีมือ และค้นหาสุดยอดทีมที่แกร่งที่สุดในโรงเรียนนั่นเองครับ อากาศข้างบนเป็นไงบ้างนะ ติ้ง
วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทีมภาพยนตร์สั้นโรงเรียนปากคาดพิทยาคม BC Studio ได้คว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ในการประกวดสื่อสร้างสรรค์ระดับประเทศ โครงการยิจิแคมป์ค่ายเยาวชนไทย รู้เท่าทันสื่อ ณ โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่น ก็ขอแสดงความยินดีกับทีม BC Studio ด้วยนะคะ ที่ได้รับรางวัล
Congratulations ครับ
เย้
ขวัญครับก้าวมีกรมาเล่าให้ฟังด้วยนะครับ
คะ อยากฟังแล้วค่ะก้าว
ขอให้เงินไหลมากอง ขอให้ทองไหลมาถม นางเรียนแล้วหลับ ขอให้เอาครับเกรดสี่เด้อจ้า ว่าแต่กรนี้มันเกี่ยวข้องกับข่าวต่อไปยังไงเหรอครับ
เกี่ยวสิคะเนื่องในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนป่าคาดพิทยาคม ได้จัดกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ สืบสานปณิธานกวี สดุดีครูกรสุนทรภู่ ณ ห้องประชุมโรงเรียนป่าคาดพิทยาคม โดยมีนายอดุลพรหมวัง ผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นประธานในพิธีค่ะ
ผู้บริหารครูโรงเรียนป่าคาดพิทยาคม เข้าร่วมพิธีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นการแสดงถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอป่าคาดครับ
ขอแสดงความยินดีกับคุณครูที่ได้เลื่อนขั้นวิทยาฐานะในตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ ได้แก่ครูกิรณาแสงใส ครูอาทิตย์ก้อนศรี และครูเวทิดาเรืองเดชค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ วันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดอกเตอร์กษามาป้องกัน ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบึงกาฬ ลงพื้นที่พบเพื่อนครูโรงเรียนป่าคาดพิทยาคม แฮชแท็ก เราฟังเติมพลังสร้างสรรค์คุณภาพ ณ ห้องประชุมพานบุญ โรงเรียนป่าคาดพิทยาคมครับ
แม้มีทั้งแฮชทงแฮชแท็ก
เดี๋ยวนี้เขามันฮิตแฮชแท็กกันแล้ว
โอเคค่ะ โรงเรียนป่าคาดพิทยาคม งดรับของขวัญจากบุคคลหรือหน่วยงานภายนอก เพื่อเป็นการส่งเสริมมาตรการป้องกัน และต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันค่ะ
มากันที่วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้บริหารครูโรงเรียนป่าคาดพิทยาคม เข้าร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่ม และถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอป่าคาดครับ
และในวันเดียวกันนะคะ วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโรงเรียนป่าคาดพิทยาคม ได้จัดกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายอดุลพรหมวัง ผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นประธานในพิธี ณ โดมอเนกประสงค์ค่ะ
แอบเห็นขวัญไปเล่นบูธด้วยนะครับเนี่ยว่าแต่มีบูธอะไรบ้างเหรอครับ
บูธเยอะมากเลยค่ะ แต่จำไม่ได้สักบูธเลย
เห็นคลิปหนึ่งขวัญเล่นบูธไฟด้วยนะครับความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ร้อนอย่างเดียวเลยค่ะ
เหมือนกับเพลงที่ว่าอย่าไปเล่นกับไฟเธอร้อนจะไม่ดี มาต่อกันที่กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ชนะเลิศการแข่งขัน วัสดุธรรมชาติสู่สันฐานมีชีวิต งานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติส่วนภูมิภาค ณ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายวิทยไกรคำแฝง รองผู้อำนวยการโรงเรียนป่าคาดพิทยาคม ได้มอบทุนเสมอภาค ภาคเรียนที่ หนึ่ง ให้แก่นักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษา ณ ห้องประชุมพานบุญค่ะ
วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายนรพัฒน์สิทธิจักร รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบึงกาฬ เป็นประธานเปิดการอบรมโครงการพัฒนาการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบึงกาฬ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมอาทิตยวงศ์ โรงเรียนป่าคาดพิทยาคมครับ แท
แชร์
ดำแท
แชร์
แท
แชร์
ดำ
แชร์ ยินดีต้อนรับบุคลากรเข้าสู่ครอบครัวป่าคาดพิษ
ว่าแต่มีสาขาอะไรบ้างเหรอครับขวัญ
มาเริ่มที่สาขาแรกกันเลยค่ะ สาขาวิชาภาษาอังกฤษ ครูศิริยากรบุญสด ครูลลิตาผายพงษา สาขาวิชาคณิตศาสตร์ ครูเบญญาทิพย์เนื่องภักดี สาขาวิชาภาษาจีน ครูจิรายุอัธสาร ครูณพันธ์มุนน้อย สาขาวิชาภาษาไทย ครูพลพักษ์สมบัติศรี สาขาวิชาสังคมศึกษา ครูณัฐวุฒิพันโกฏ และครูยานกิจเปรินค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวป่าคาดพิษครับ
สำหรับวันนี้รายการ พี พี เค Report ก็ขอตัวลาไปก่อน
ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามข่าวสารโรงเรียนป่าคาดพิทยาคม ผ่านช่องทาง พี พี เค Report ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย